ถังขยะไม่เอาแล้ว ตอนนี้กี่โมงกันแน่คะเนี่ย
สองทุ่มห้าหกนาที
ในรถเร็วมากเลย เร็วไปห้านาทีหนุ่มในรถ
เอานาฬิกาไอโฟนสองทุ่มห้านาที
จริง
แต่ในรถอะ แต่ในรถเนสอะมันสองทุ่มสิบนาที
มันเป็นรถข้ามเวลา
หอมอ่ะ
หิวข้าวปะ
ไม่กิน ทำไมหอมจัง
เอา
ไม่ทำข้าวผัด
เฮ้ย
กลิ่นเหมือนน้ำมันผัดอะไรสักอย่าง
ไม่เออปิดปิดได้แล้วไง
ฝรั่งเศสเหรออุ้ยฟองดู
ข้าวผัด
กลิ่นฟองดู
มันเป็นกลิ่นข้าวผัดจริง
ข้าวผัดข้าวผัดข้าวผัด
เรารู้แล้วเราไม่ค่อยได้กลิ่น
ปลาทอดป่ะ
อ๋อ จ้ะ
เหมือนปลาทอด
ไม่เนี่ยว่าข้าวผัด
ไม่ยังไม่ไหม้
ไม่มา
ไปแล้วแต่ข้าวผัดต้องทำไม่ไหม้หน่อย
เราติดกระทะนะ
หอมจริงหอมจริง
มันจะมีกลิ่น
เหมือนปลาทูเลย
พรุ่งนี้เนสมาขึ้นรถที่นี่
รถนี่เหรอ
เจ็ดโมงครึ่งใช่ไหม
พรุ่งนี้
น่าจะเจ็ด
เจ็ดโมงครึ่งที่นี่ที่นี่
มาเจอที่ดอนนั่นน่ะ
เจ็ดโมงครึ่ง
เออขึ้นรถที่นี่
ได้รอจ้ะ
โอ้ เดี๋ยวนะ ใช่เจ็ดโมงครึ่ง ออฟฟิศ โอ้ไม่ไหวแล้วนะหอมไป หยุดทำได้เลย
เดี๋ยวส่งที่สีมาพรุ่งนี้เจ็ดโมงครึ่ง
อืม
เออมันเริ่ม ไม่ เขาล้างกระทะแล้วตอนนี้
อยู่ไหมอ่ะอยู่เนี่ยเนี่ย
มันจะเป็นกลิ่นจากที่น้ำน้ำโดนกระทะร้อนๆ
ไปกินเช้าดีกว่า การบ้านเยอะมากเลยอ่ะ
ทำมาให้เผื่อหิวไง
เนี่ยเหรอ
วันนี้ไม่กินก็ไปกินเอง
เยอะแบบโอ้ไม่ไหวอ่ะเหมือนอาจารย์เก็บกดอ่ะ
นักเรียนก็อย่างเงี้ยแหละ
เก็บกด เน็ต
เขาให้ส่งอาทิตย์เดียวเลยเหรอ
ปกติ
ปกติเน็ตนานๆครั้งก็
ไม่หรอกเขาให้
ไปฟ้องคสชไง
ไปเถอะ
เขาให้ทยอยทยอยส่ง
เขาห้ามให้กันบ้านเยอะแล้วไม่ใช่เหรอ
อืม
โอ้ยแบบเป็นงานแบบ
เออคสชอ่ะ
วิทยุอ่ะมันต้องเขียนอ่ะ
เด็กมอเด็กมออ๋อเด็กมอมออันนี้มหาลัยเออเอา
อ่าเป็นมัธยมค่ะ
อัดสปอร์ตอีก ต้องไปอัดเสียงในห้องส่งอีกทีนี้ อัดสปอร์ตเหมือน jingle โฆษณา มันต้องอันนี้แบบต้องอัดแบบไม่ใช่อัดใส่โทรศัพท์แล้วนะต้องอัดเข้าห้องอัดจริงๆ
อืม
หอมปลาทอดนะ
ทุกอย่างเลยอ่ะ
ลืม
เออปลาทอดนะ
นั่งถูกดิ
ปลาทู ปลาทู
หน้าแปลกๆ
หืม
มันสั้น
อะไรสั้น
อะไรนะ สั้นเหรอ
ยังไงก็เลยสั้น
นี่มันสั้นเหรอเนี่ย
ยังไม่ถึง
เมื่อกี้ไปดูชมปางเยอะไปเปล่าว่า
อ๋อ
เออใช่
พี่แบบเออ
เออใช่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  เออใช่ใช่
ชมปางนัฐกันไง
ชมปานก็วาดถึงนู่น
เขาจะไล่ตบนางเอกอยู่เนี่ย
เขาว่าถึงนู่นบางปะกง
หูนุ่น
สะพานโค้งอะตรงกลาง
มาแบบนี้ เออเออสงสัยจะติดภาพไปหน่อย
อะไรปกติ ชมปางเขาว่าถึงบางปะกง
ใส่โกลกเถอะ
อันนั้นยาวไปโกลกเนี่ย
ข้ามเลย
มัน
เออ หมันไส้อ่ะ
ถามไม่ได้
ฮะ
หมันไส้ชมปาง
เหมือนไอเต้
เออวันนี้นางสองรอบแล้วนะ โทรหาเมียเขาเนี่ย คนนี่นะมันก็ทำได้เนาะ
ร้ายนะ
ไลน์อะ
ไม่แล้วก็ลุ้นไม่รู้ได้ไง
มีการบอกว่าอ๋อพนักงานเสิร์ฟเป็นคนบอก
อ๋อ เออ
โง่
การุณโง่นะ เราเชื่อเด็กน้อยเนาะ คนแก่
มันไปกดดูในมีการที่เรียกโทรรับเหรอ
เจอ
ใครโทรเข้าอ่ะ
มันโทรโทรรับ
ไม่ใช่แต่ว่าอันนี้มันโทรจากเครื่องชมปางไงแต่ลุงก็ไม่รู้ดิ
ใช่เครื่องหนู
เออ น้ำมันไหน
แล้ววันนี้ตัดสลับกับพี่กี้แบบ
ใช่ใช่
เสียไปมาเรียกน้ำหน่อย
ปึ๊บปึ๊บ
อะไร
ตอนแรกๆยัง
ชมปางอวบขึ้นมาทันทีเลย
ตอนแรกๆยังเห็นพี่น้อยเนาะเดี๋ยว
เดี๋ยวนี้
เริ่มเยอะแล้วอะ
นี่พวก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 
เยอะมาก
ก็ได้ค่ะ เวลาเป็นพิกกี้
ก็รีบไปแต่ง ก็รีบไปแต่งตัวไหม
แต่งหน้าแต่งตัว
ใช่
เอาน้ำ
ก็ได้
น้ำน้
เอาแต่หน้าก็ได้
ตอนนี้ก็ได้
เอาแต่น้
แค่
กินน้ำเปล่าไป
เอาไปแจ้ง
เปลี่ยนอีกแล้ว อ้าวเป็นเหมือนกันเลย
ไม่มันเพิ่งได้ สั่งทำไปตั้งนานแล้ว
ไม่ก็ ก็เนบอกว่าจับแล้วมันไม่ถนัดไงก็เลยเปลี่ยน
อันนั้นน่ะเอามาแก้ขัด สั่งไปนานแล้วก็ไม่ทำให้สักทีมัวแต่ทำให้ดารา
อ๋อเหรอ
ก็บอกดีนี่ชื่อดารา
ร้านดาราเหรอ
เออ
ชื่อดารา
ไปยื่นไหม
เออหล่อว่ะไปทำร้านเนี่ย
เนื้อหัวได้กลิ่นติดกับข้าวเข้าไปข้างบนเนี่ย
เดี๋ยวนะเมื่อกี้แค่นี้
ไม่ได้เดี๋ยวก็ฉีดสปงสเปรย์
อะไรนะ
บอกหัวติดกับข้าว
ใจเป็นกิโล
เยอะมาก
วันอาทิตย์วันอาทิตย์
วันนี้แดดร้อนแบบ
ไปไหมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ไหว
คนก็คนอากี่โมง
ไม่ถ้าถ้าไม่ดึกอะไปได้
อืม
ไม่ต้อง
ไม่รู้
ไม่รู้เน็ตเขา
แค่นี้ดึกอยู่แล้วแหละ
ยังแจ๋วเลย
อยากจะกะกลางวัน
มันคงรู้พรุ่งนี้
ยังไงก็สามทุ่ม
อ้าววันนี้เรียนกี่วิชาวิชาเดียวเหรอ
สอง
อ๋อ
วิชาอะไรกัน
ที่กลับมากี่โมง
อ๋อวิทยุเหรอ
วิชาเขียนบท
กลับมาทันแต่
กับวิชา
แม่
แพะ
แม่อ้อย
อ๋อ
ตกลงสี่วิชาเหรอที่เรียน
วิชาแพะ
ก็เหมือนเขาแล้ว
วันละสอง
โอ้แม่ไม่ถ่ายรูปไม่ถ่ายรูปแล้วนะ
ไม่
ไม่จะลงไอจี ไม่เห็นแม่ลงไอจีนะแล้ว
แล้วมัวแม่ไปเข้าแก๊งเลย ไป
เราเลิกล้างเรา
ไป
บ๊ายบาย